คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะมินจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมภาพบรรยากาศนะคะรวมถึงมาติดตามโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการนะคะหมู่บ้านนำร่องพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุขบนถนนหมายเลข หกสิบเจ็ด สงามอันลองเวงนะคะเสียมราฐนั่นเองซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็กรมเอเชียตะวันออกกระทรวงต่างประเทศนั่นเองค่ะซึ่งก็สามารถเชื่อมความสัมพันธ์อันดีนะคะระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาวันนี้นะคะเราจะมาติดตามในเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการดังกล่าวนะคะรวมถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณยุทธนาวิริยกิตินะคะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษคุณซานวรรณานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยคุณธานีแสงรัตน์รองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกค่ะแล้วก็คุณการธงศรีพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกก่อนนะคะในเรื่องของนโยบายการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชารวมถึงโครงการดังกล่าวนะคะที่มีการส่งมอบในวันนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาได้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วประเทศไทยมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์ความร่วมมือ
ค่ะ
กับประเทศกัมพูชานะครับโดยรัฐบาลไทยเนี่ยติดต่อกันมาหลายรัฐบาลนะครับมีนโยบายที่จะส่งเสริมการพัฒนานะครับมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาพื้นที่ชายแดนนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาตามแนวชายแดนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โครงการพัฒนาหมู่บ้านบนถนนเส้นหกสิบเจ็ดที่อำเภออลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้นนะครับที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนกัมพูชาในในพื้นที่นะครับแล้วก็ เป็นการพัฒนาอาชีพนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตการดูแลเด็กเล็กนะครับการดูแลสตรีในพื้นที่นะครับเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์นะครับระหว่างประชาชนต่อประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในระดับจังหวัดในระดับพื้นที่ในระดับท้องถิ่นนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับระหว่างไทยกัมพูชานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือนโยบายในเรื่องของโครงการที่มีการส่งมอบในวันนี้สามารถสร้างเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาได้ยังไงบ้างคะ
ครับ การในการดำเนินโครงการเนี่ยนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหน่วยงานทั้งของไทยและของฝ่ายกัมพูชาของทางจังหวัดอุดรมีชัยเองนะครับของรัฐบาลกัมพูชาเอง
ค่ะ
ก็ก็ต้องมีความร่วมมือกันนะครับต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันต้องมีการทำแผนร่วมกันวางแผนร่วมกันว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยจะสามารถพัฒนาจุดแข็งจะแก้ไขจุดอ่อนของในแต่ละพื้นที่ได้อย่างไรบ้างนะครับโดยเน้นไปที่ความต้องการของของหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ของของประชาชนในพื้นที่มีความต้องการทางด้านการพัฒนาด้านการเกษตร
ค่ะ
พัฒนาทางด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเล็กนะครับการพัฒนาอาชีพต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีแผนในการร่วมมือทำอย่างไรบ้าง
อือฮึ
นอกจากพัฒนาความความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนแล้วก็เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ในระดับท้องถิ่นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะเรียนถามท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนะคะใน ส่วนที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นกรมที่มีเป้าหมายหลักในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็การพัฒนาชุมชนในประเทศกัมพูชาเองนะคะ ทางกรมเนี่ยมีเป้าหมายหลักยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการดำเนินงานตามโครงการนี้นะครับมีเป้าหมายสำคัญสำคัญอยู่ประมาณ สามสี่ ประการ แต่ประการที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาของหมู่บ้านชุมชนร่วมกันนะครับเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ร่วมกัน โดยการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งกัมพูชานะครับรวมทั้งกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ด้วย และความสำคัญก็คือเราทำหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถของผู้นำชุมชนในระดับของพื้นที่เนื่องจากว่าผู้นำชุมชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของเขาเองนะครับรวมทั้งในเรื่องของการที่จะต้องการให้มีหมู่บ้านต้นแบบในการขับเคลื่อนเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในระดับของพื้นที่นะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ค่ะพอเราได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับหมู่บ้านที่นี่แล้วผู้นำชุมชนเองรวมถึงหมู่บ้านชาวบ้านที่นี่มีการนำไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จยังไงบ้างคะท่าน
จากที่เราเห็นนะครับว่าที่เมื่อสักครู่เราดูงานในพื้นที่จะเห็นว่าผู้นำมีเริ่มมีกระบวนการคิดในเรื่องของการที่จะพึ่งตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับมีกิจกรรมเพื่อการลดรายจ่ายกิจกรรมเพื่อการเพิ่มรายได้เพื่อการสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืน
เรียนถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษเองมีการดำเนินงานในเรื่องของโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในของจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเราได้ได้เริ่มดำเนินการมาอย่างที่ท่านรองอธิบดีได้ได้ชี้แจงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เรื่องแรกคือเรื่องของการจัดส่งทีมงานของเราเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยกันในการพัฒนาตรงนี้นะฮะส่งเจ้าหน้าที่ของเราเข้ามาดูแลตั้งตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยนะฮะ ก็มีบางปีก็เว้นไปบ้างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาช่วยกันทำงานอยู่ที่นี่ลักษณะประจำบ้างไปกลับบ้างเนี่ยนะฮะก็มาเรื่องของการพัฒนาเริ่มแต่เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตก่อน
ค่ะ
เช่นเรื่องของการให้ความรู้พื้นฐานของด้านเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแนวคิดเป็นแบบไหนอย่างไรเพื่อให้เกิดการเรียนกระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็พัฒนาเรื่องขององค์ความรู้เสร็จก็มาพัฒนาเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานเช่นเราเรามาพัฒนาเรื่องของศูนย์เด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ศาลาประชาคมและที่สำคัญที่สุดเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำซึ่งที่นี่อยู่ใน ในหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะกันดารและแห้งแล้ง
ค่ะ
เราก็มาเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำอันนี้ก็เป็นกระบวนการและขั้นตอนมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ตัวส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ยเราก็มาเน้นเรื่องของการพัฒนาเด็ก เด็กเล็กเยาวชนนะฮะแล้วก็ กลุ่มสตรี รวมถึงคนชรา
ค่ะ
นะครับให้เขาได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการที่จะพัฒนาตรงนี้การดูแลกันเองภายในสังคมจะทำแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นเป็นจุดประกายเริ่มต้นหลังจากที่เขาเข้าใจในกระบวนการทั้งสามแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ออกมาเนี่ยทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็พัฒนาไปสู่ สิ่งที่เราเห็นที่วันนี้ที่ออกดอกออกผลก็คือพวกพืชผักผลไม้ก็เริ่มออกสู่ตลาด
ค่ะ
การเลี้ยงไก่ก็ดีการเพาะเห็ดก็ดีหรือปลูกผักสวนครัวอันนี้ก็เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้นอกจากนั้นก็มีการเหลือเอาไปขายในชุมชนของเขาอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่เขาได้ดำเนินการตรงนี้
อืมแล้วความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราเริ่มโครงการจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะท่าน
สิ่งที่เราเห็นที่เป็นรูปธรรมที่สุดนี่คือเรื่องของ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนวันนี้เริ่มแต่บ้านเรือนบ้านเรือนที่น่าอยู่น่าอาศัยมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งอันที่สองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาเรื่องของ ห้องน้ำซึ่งแต่ก่อนนี่อาจจะมีน้อยแต่เดี๋ยวนี้ไปกลายเป็นเขาเรียกว่าปัจจัยขั้นพื้นฐานไปเลยชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวกัมพูชาโดยเฉพาะหมู่บ้านโอกีกันดารแห่งนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เขาพัฒนาขึ้นไปเยอะนะเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของสิ่งที่เราเห็นก็คือสุขภาพอนามัย นะสุขภาพอนามัยเราจะเห็นว่าเด็กที่นี่ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความรื่นเริงมีความสนุกสนานซึ่งเราก็พัฒนาเรื่องของให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างเด็กและกลุ่มเยาวชนเนี่ยเราก็สร้างอาชีพให้เขาเช่นวันนี้เมื่อสักครู่ไปดูเรื่องของการทำปลอกบ่อซีเมนต์ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำเป็นส้วมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอาสามารถไปทำเป็นถังถังน้ำเก็บน้ำฝนอันนี้ซึ่งเราเราเห็นว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาเขาคิดแล้วเขาก็เอาทำอย่างนี้ในสิ่งที่เขามีความต้องการของของหมู่บ้านของเขาเอง อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรกเพียงแต่เราเนี่ยส่งครูเข้ามาสอนวิธีการให้อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยคะในส่วนของจังหวัดอุดรมีชัยเองมีบทบาทหน้าที่รวมถึงมีการดำเนินงานโครงการนี้จนประสบความสำเร็จยังไงบ้างคะท่าน
คือโดยเฉพาะจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ย ตอนนี้เราจะส่งเจ้าหน้าที่ จากจังหวัดพวกเกษตรจังหวัดหรือพวก พัฒนาการจังหวัดมาช่วยดูแลในโครงการนี้เพื่อไปขยายต่อ ในทั่วจังหวัดของเราเลยครับ
ค่ะมองว่าจังหวัดของเราตอนนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะจากปีแรกที่ได้มีการดำเนินโครงการ
ปีนี้แหละที่เราเห็นว่าเออโครงการเนี่ยมันขยายไปได้มากทำให้ประชาชนเนี่ยเขา
ค่ะ
ก็อยู่ได้เขาก็มีความรู้เขาได้ไปเรียนรู้โดยเฉพาะท่านผู้ว่าศรีสะเกษเนี่ยท่านให้ประชาชนอยู่ที่นี่ไปอบรมเรื่องด้านการเกษตรในจังหวัดภูสิงห์
ค่ะ
โดยนายอำเภอกับนายอำเภอเนี่ยประสานงานกันแล้วก็ให้ประชาชนอยู่ที่นี่ไปเรียนความรู้เรื่องขยายการเกษตร
อย่างโครงการนี้พอได้มีการดำเนินโครงการกับหมู่บ้านแห่งนี้มีครัวเรือนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จที่เราเห็นได้เด่นชัดไหมคะท่าน
เห็นเด่นชัดตอนนี้มันเขาขยายได้สามสิบครอบครัวแล้วครับคือเขามีบ้านนาอยู่เขามีห้องน้ำเขามีห้องส้วมแล้วก็เขาขายได้ทุกวันครับขายทั้งผักทั้งผลไม้ทำให้อาชีพเขาอยู่ได้สบายดีครับ
ค่ะ แล้วเด็กๆในชุมชนล่ะคะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เด็กๆก็ทุกวันนี้เขามีความรู้เห็นท่านมาเนี่ยเปิดพิธีเนี่ยเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเขามีความรู้การเรียนรู้ การออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรเขาก็ทำได้หมดทุกอย่างครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคงจะเห็นถึงภาพความสำเร็จนะคะกับโครงการการจัดตั้งนะคะหมู่บ้านนำร่องพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุขบนถนนหมายเลข หกสิบเจ็ด นะคะสงามอันลองเวงเสียมราชแล้วนะคะที่ทุกๆหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็ได้มีการช่วยเหลือนะคะในการขับเคลื่อนให้หมู่บ้านโอกีกันดานะคะจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาแห่งนี้เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะคะที่ได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นะคะจนประสบความสำเร็จค่ะซึ่งต้องถือว่าหมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็สามารถเป็นหมู่บ้านที่จะมีความเข้มแข็งนะคะอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นต้นแบบนะคะให้กับหมู่บ้านอื่นๆอีกต่อไปค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมินต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะขอบคุณค่ะ